มือหนึงนี่เก็บไข่ได้หลายมาได้กับพ่ออยู่นี่
เขาพัดคนก็สิได้อยู่ประมาณจักเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าเป็นมือนี่ประมาณจักฟองจักหน่วยพ่อ
ก็ประมาณแปดร้อยกว่า
แปดร้อยกว่าอ๋อนี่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 โอ้พ่อพ่อขอใกล้ๆครับ
<laughs>
เปิดเบ้างดูครับ เปิด นี่ครับท่านผู้ชมครับไข่
มัก มักนอนจังซี่ใช่จังซี่
โอ้ จักแม่นี่พ่อเนี่ย
ประมาณสามสิบตัวเนี่ยครั้งนี้ประมาณแผงหนึ่ง <laughs> แผงหนึ่งกับสามสิบหน่วย
นี่ครับ
มันก็สลับสลับกันไข่น้ำเนี่ยมันขนโลนน้ำนะ
ครับ ครับ
ขันมันไข่ช่วงไข่หลายๆเนี่ยมันก็ไข่เกือบทุกตัวละแต่ละมือ
ตัวเฉลี่ยมือหนึ่งเนี่ยประมาณจักบาทพอกับการเก็บไข่ไข่เนี่ย
สามพันสามพันสองสามพันสามอยู่ประมาณนี้แหละตอนนี้
อ๋อ ครับ
ตอนแรกมันก็ได้ประมาณสี่พันกว่า
ครับ
สี่พันอยู่
แต่มันเก็บน้ำมันซุ่มนี่บ่พ่อ
แมน
อันนี้เอื้อนได้ยังนี่ครับนี่
อันนี้ห้างไข่ครับ
อัน จำลองมาจากฟางบ่ครับพ่อฟางอัดเนาะ
แมนแมนจากว่างหาลางคนก็เอาล้อรถยางรถยนต์นี่
จังสี่ไข่ออกมาคือเป็นระเบียบ
แมน
เรียบงาม
งาม
ครับเราอีกอย่างหนึ่งถ้าที่ผมเดาเนาะมันเป็นส่วนตัวดีเนาะพ่อเนาะ
แมน
อยากมาไข่กะ
ก็มันเป็ดมันเป็นผู้หญิงเนาะ
<laughs> เป็ดเมีย
เป็ดรู้สึกว่าไข่ขึ้นตรงนี้เพราะว่ามัน
หลายเนาะพ่อเนาะ
แมนมันจะได้สี่ถังต่อไปมันก็
วันนี้พ่อก็ที่เอาไปคัดแยก
แพ็ค แมนเอาไปแยก
นะข้างหน้าบ้านเนาะ
แม่
นะไปครับ
ไปหาบ้าน
เอาขึ้นมากสิมาแม่กสิ
เสร็จทำความสะอาดอยู่นี่เราผู้เฒ่า
เซตเนาะเซตอย่างดีคนละทีเนาะก่อนที่ส่งเพิ่น
ผู้เฒ่า แมนคันเช็ดหลายกับเปียกเปียกหลายกับอยู่บ่ได้โดน
อืม
อันตัวใดบ่พอเช็ดก็บ่ต้องไปเช็ดนะ
ครับ เซตแห้งบ่ครับพ่อคือเซตเปียก
เช็ดมันหมาดนะ
เขามียัดใส่เนี่ยพ่อ
มีสี่เด้
สีขนาดสีไซส์
เบอร์สอง
อันนี้เบอร์สอง
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
ศูนย์ ใหญ่จัมโบ้
แบ่งแบ่งจังไดครับพ่อเบอร์นี่แบ่งจังได
ถ้าเบอร์ศูนย์นี่ก็เดียวเจ็ดสิบเอ็ดขึ้นฮอดเจ็ดสิบห้ากรัม
ใส่ตาสั่งแบบนี้
อันนี้จัมโบ้ละแปดสิบแปดสิบห้าป่ะเนี่ย
อ๋อรุ่นใหญ่เลยบ่เนี่ย
แมนรุ่นใหญ่ใหญ่
พวกมันไข่มันนี่น้อยใหญ่เนาะ
แปดสิบห้าคือจัมโบ้ตัวนี้
ครับลงทุนหลายบันไดครับที่แล้ว
เป็ดพันหนึ่งจะพอเป็ดนี่ก็แสนเก้า
อ๋อ
ขาดอยู่มือหนึ่งติ
ครับ
สิพอสองแสน แล้วก็หัวหารมันอีกเด้หัวหารมันก็เกือบเกือบแสนเด้
โอ้ ครับ
เดือนแรกมันสิบ่ไข่เลยเด้
สำหรับคนที่อยากเลี้ยงสิเนาะเป็น
แมน คนจากเลี้ยงก็กันบ่มี
เตรียมเงินไว้ ต่ำๆสามแสนละไป ได้ป่ะพ่อ
ได้แต่เป็ดเด้โล่งบ่ได้เด้
อ๋อถ้าเป็นก็เพราะอาหาร
แม่น
พ่อสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับพ่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม สุรศักดิ์สุริยวงศ์ครับ
หรือว่าซื้อพ่อซัก
พอศักดิ์
พ่อเลี้ยงเป็ดสายพันธุ์นี่หยัง
ซี พี Super
ซี พี Super จักตัวพ่ออยู่นี่นี่
พันหนึ่งร้อยตัว
หนึ่งพันหนึ่งร้อยตัวโดยประมาณกับประมาณพันกว่าตัว
แมน แมนพันหนึ่งร้อยตัวนั่นแหละที่สั่งมานี่
ครับผม
แต่ว่า
ตอนนี้กำลังเฮ็ดเลี้ยงอยู่นี่พ่อ
กำลังสิเก็บไข่
เก็บไข่
เก็บไข่
เก็บส่งลูกค้าที่บ่ครับ
แมน แมน
อ๋อ
ส่งลูกค้ามื้อนี้ส่งชุมแพมื้อนี้
ครับเดี๋ยวมื้อนี้สิมาขอความรู้จากพ่อนะครับว่าการเลี้ยงเป็ดนี่มีวิธีการเลี้ยงจังได
อ่า อ๋อ
ดูแลจังไดรวมถึงเลี้ยงแล้วเฮาเอาไปขายไสหรือว่ามีการตลาดจังไดเฮาสิบอกกันไปนำเนาะพ่อล่ะก็สิย่างไปนำ
ครับ ครับครับเอา
พันหนึ่งร้อยตัว
ครับพันหนึ่งร้อยตัว
กินอิหยังเป็นอาหารนี่พ่อ
กินอาหารตัวอาหารสำเร็จรูป
อาหารสำเร็จรูปทั่วไปเนี่ยเนาะ
แมนแมน
พื้นที่ไร้มาได้กับพ่ออยู่นี่นี่
พื้นที่ เลี้ยงนี่บ่เฉพาะ
ครับ
หรือหรือพื้นที่บริเวณที่
เฉพาะอันเลี้ยงเป็ดนี่แหละครับ
อ๋อเฉพาะเลี้ยงเป็ดกับไร่กุ๊กๆนี่แหละครับไร่นึงนี่แหละ
อ๋อครับเบื้องนี่เห็นป่ะครับ
แมนแมน
มีสองโซน
บ่ถึงถึงถึงโซนนอนถึงนี่ก็ประมาณไร่นึงครับเนี่ย
อ๋อ แยกกันดิเตี้ย
แมน
โซนนี้เอินว่าโซนนั้นนี่ครับพ่อเนี่ย
อันโซนโรงอาหารมองนี่มองกินอาหารกินน้ำอันโรงไข่อยู่ทางหลัง
ข้างล่างนี่เป็นโรงไข่
ครับแมน
ยามแรงไปนอนในโรงไข่
แมน
อ๋อ
ยามแลงไปนอนโรงไข่
พ่อเก็บไข่ช่วงใดแน่ฮะเนี่ย
อ่าช่วงเช้าครับ
ครับ
ช่วงเช้า
มันก็สิย้ายนะมันสิเหรอเตี้ย
แมนย้ายแล้วก็อันนี้มันไข่เฮีย
ครับ
อันซุ่มไข่หลายดีก็คืออยู่ในโรงนอน
ไข่เฮียก็คือไข่ที่มันออกงอก
แมนออกนอกโรงนอนมาแล้วมันก็ไข่แบบ
โรงนอน ครับ
สองสามโมงที่เขาก็มาไข่ทั้งนอกตัวใดว่าท่านในไข่พุ่นก็ไข่ทั้งนอก
เป็ดเท่านี่รุ่นประมาณจักเดือนจักปีนี่พ่อ
เป็ดนี่ได้อายุได้ ได้ปีหนึ่ง ปีกว่าๆเนี่ย
อืม ครับ
ได้ปีหนึ่งนี่แหละประมาณปีหนึ่งเป็ด เอามาพฤศจิกา
ครับผมก็เพิ่งเลี้ยงตัวหัน
ตุลาพฤศจิกาเพิ่งเลี้ยงห้าหกเดือน
อ๋อครับ
ได้ห้าหก ห้าหกเดือนนี่แหละ
มือหนึงนี่เก็บไข่ได้หลายมาได้กับพ่อนี่เนี่ย
เขาพัดคนก็จะได้อยู่ประมาณจักเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าเป็นมือนี่ประมาณจักฟองจักหน่วยพ่อ
ก็ประมาณแปดร้อยกว่า
แปดร้อยกว่าอ๋อแสดงว่าถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็เป็นพันคุณตัวหัน
แม่น บ่มันก็สิอยู่ประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แปดสิบเปอร์เซ็นต์แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ถ้าถ้าถ้ามันขึ้นดีๆ
ครับ อ๋อ
ช่วงนึงมันก็ได้เกือบเกือบพันล่ะ
ครับ
เก้าร้อยกว่าก็ได้อยู่
โอ้
ช่วงแรกๆนะเดี๋ยวนี้มัน
ครับ
เริ่มพัดขน
อ๋อ
เริ่มพัดผลแล้วบ่ค่อย ไข่ดี
ก็เลย
ผลเต็มพุ่นแล้วค่อยสิได้กลับมาไข่อีกบัด
ครับ
ผล
ยามเว้นก็สิปล่อยจังซี่ล่ะติพ่อ
ปล่อยจังซี่ละยามเว้นก็อยู่นี่
ปล่อยเล่นย่างเล่นจังซี่ล่ะติ
แม่น <laughs> ยามเว้นก็สิพากันกินอาหารแล้วก็นอนพักผ่อนอยู่นี่แล้ว
อ๋อ ครับ
นอนอยู่ห่มไม้แล้ว
อันนี้ก็เป็นอาหารเหรอครับพ่อเนี่ยจังกะละมังเนี่ย
แม่นแม่นอันนี้อาหาร
อ๋อเบิ่งให้แก่ได้ป่ะครับ
ได้ได้
นี่ก็สิพ่อก็สิมาเทไว้จังซี่บ่
อันนี้ แม่น
ยามเว้น
ยามเว้นก็เทไว้
มือหนึงให้หลายมาได้ครับพ่อเนี่ย
มือหนึ่ง ประมาณห้าสอบเครื่อง
เทไว้ในอันกะละมังเฮานี่เนี่ยติ
แม่นให้เช้ากับบ่ายๆหรือเที่ยงขันมันเหมือดกะมาเบิ่งอีกทีนึงกะเอาให้อีก
ครับ
บ่ให้มันขาดห้าง ให้พอได้
อืม
กิน
เราช่วงเวลาจังสี่เฮาต้องดูแลหรือว่าต้องมาเฮ็ดอีหยังเพิ่มบ่ครับ
บ่บ่บ่ได้เฮ็ดหยังก็มีเปลี่ยนน้ำเด้ ได้เปลี่ยนน้ำ เปลี่ยนน้ำแล้วก็เปลี่ยนอ่างเพิ่นเพิ่นสิมีอ่างน้ำเล่นอยู่พุ่น
อ๋ออันโซนโซนข้างหลังไกลๆพุ่นนะครับเนาะก็สิเป็นอัน
แม่นแม่น ก็สิ
คล้ายๆ
ก็สิเป็นอ่าง
เป็นอ่างน้ำเนาะเป็นบวกน้อยๆให้เพิ่นเล่น
อ่าง แม่นพอได้คลายเครียด
อ๋อ ครับ
<laughs> พอได้คลายเครียดมันมัก
แล้วก็มีห้างน้ำบ่ครับนี่พากันกินน้ำ
อ่างน้ำอ่างน้ำนี่ก็ใส่ลูกลอย
ครับ
บอกว่านี่
อ๋อเมื่อเกิดไหลเข้ามาเอง
เมิดกะไหลเขามาเองเติมเอง
ครับ
ระบบชักโครกเขาเหรอ
<laughs> เมื่อเกิดเติมเอง
เติม เติมเอง
อืมบ่ต้องมาให้เรื่อยๆนะพ่อเนาะ
บ่ เอาไข่ก่อนมัน
ครับเอาพ่อก็ย่างไปของพ่อล่ะผมก็สิไทยไปของผมนี่แหละ แต่สิย่างน้ำก้นนั่นล่ะ <laughs> เห็นคนก็สิตื่นนี่เนาะพ่อเนาะ
แตก ตื่นตื่นเห็นคนก็ตื่น
แปลกหน้ามา
แมน ไอ
อ๋อ
้
ครับนี่ครับท่านผู้ชมครับ เป็ด หลากหลายเลย แล้วเราย่างให้เบิ่งไกลๆอ๋อนี่ที่ว่าที่ว่าเมื่อกี้เนาะครับเนาะ
แมน
ที่ว่าระบบน้ำเนาะ
แมน
นี่นี่สิมีตุ่มลูกลอยเนี่ยถ้าน้ำบกลงก็สิเติมขึ้นมาเอง
แมนคันคันน้ำลงลงมันก็เติมเอง
นะครับ เอ อ อันนี้ไอเดียดีๆพ่อ
มันก็เติมเอง
สำหรับคนที่อยากเอาไปใส่นะครับเนาะฝุ่นฝุ่นข้างหลังก็สิเป็นอัน
อ่าง มองอาบน้ำ
มองอาบน้ำมองเล่นน้ำนะครับ
มองเรียนน้ำนะ อยากตื่นด้วย <laughs> ตื่น
เออ เป็นคนแปลกหน้า
เนี่ยแมนเขาคอกเนาะมาเนี่ยเขาเก็บไข่เนาะ
อ๋อ อันนี้เห็นคนครับเนี่ยก็เริ่ม
แมน
แลนเข้าไปทางในเนี่ย
แมน
บางส่วน
ตกใจกับบ่ไข่บัดเนี่ย
<laughs> อ๋อ
ตกใจง่าย
ไข่นี่ก็ว่างไปสู่หมองแล้วพอเนาะ
วางไปสมอง
เพราะเขาเบิ่งไอ้ไก่นะครับพ่อ
อ่ะ
อ๋อ เขาต้นเฉพาะไข่เฮียเนี่ยก็เกือบทั้งแล้วตอนนี้
แมน
อันนี้ก็จะเป็นโซนของ
สี่สาม
หม่องอยู่หม่องนอน
แมน
และก็เป็นหม่องไข่น้ำ
มองนอน
อ๋อนี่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 โอ้พอพอขอเบิ่งไก่ครับ
<laughs>
เปิดเบิ่งดูครับ เปิด นี่ครับท่านผู้ชมครับไข่
มัก มักนอนหนึ่งสี่ใช่หนึ่งสี่
โอ้ จักแม่นี่พ่อเนี่ย
ประมาณสามสิบตัวเนี่ย
อ๋อ
ประมาณแผงหนึ่งอ่ะ
ครับ
ครั้งนี้ประมาณแผงหนึ่ง <laughs> แผงหนึ่งกับสามสิบหน่วย
นี่ครับ ตัวหนึ่งเนี่ยมือหนึ่งเขาสิออกลายมาได้พ่อ
มันสลับกันเด้ มันเป็ดพันกว่ามันก็ได้ได้อยู่แปด แปดร้อยกว่าแปดร้อยกว่าหน่วย มันก็สลับสลับกันไข่น้ำเนี่ยมันขนโลนน้ำนะ
ครับ ครับ
คันคันมันไข่ช่วงไข่หลายๆเนี่ยมันก็ ไข่เกือบทุกตัวละแต่ละมือ
กับถั่วเฉลี่ยกะ
อันนี้ก็
ซ้ำมือละตัวแล้วเนาะ
แน่น เกือบเกือบมือละไข่
ครับ
ตัวหนึ่งอ่ะนะ
โอ้ เมื่อบ่ได้เนี่ยกับบ่ต่ำก็เจ็ดแปดร้อยแล้วติ
แปดร้อยกว่าตอนนี้แปดร้อยกว่ายืนอยู่แปดร้อยกว่า
ครับ
แปดร้อยยี่สิบแปดร้อย สิบกว่าหน่วยอยู่นี่ละ
ครับ การเตรียมคอกเฮ็ดจังไดแน่เนี่ยคอกเขาเนี่ย
เตรียมข้อกาเอาวัสดุที่ที่อยู่หัวอยู่สวนเขานี่แหละ พวกไม้อยู่ค่า แล้วก็ถมดิน อันนี้ถมดินขึ้น ถมดินซะหรอกอะ ไม้ก็ไปตัด พูนสวน ไม้ยูค่า
อืม ครับ
พวกไม้นี่ก็ไม้เก่าเนี่ยแล้วก็ตัดเฮ็ดหัวเนี่ยครับ
ครับ จังพันโตเนี่ยเฮาควรจะเฮ็ดคอกกว้างยาวปานใดพ่อ
อ๋อพันตูนี่คือวิชาการเขาให้มาเนี่ย อ่าตารางเม็ดหนึ่งเนี่ยต่อสี่ตัวถึงห้าตัวบ่เกินนี่ต่อตารางเม็ด
อ๋อ
ก็เอาคำนวณดอก
ครับ ก็มีสเปคอยู่เด้ติ
เมียน
อ๋อนึกว่าคือสิเฮ็ดจังไดก็บ่ได้ตัวนี้
เมียน ก็อยู่ประมาณ
ครับ
อ่าสี่ถึงห้าห้า ห้าตัวต่อตารางเมตร
ห้าตัวต่อหนึ่งตารางเมตรนะครับ
เมียน
เดี๋ยวเดี๋ยวพอสี่ให้เบิ่งสิได้อีกเหรอ
ห้าตัวต่อตารางเมตร
นี่นี่ครับป๊าดบักหลายเลยเนี่ย โอ้
<laughs>
มันนี่แผงหนึ่งคนบ่พ่อเนี่ย
แพงกลัว
อ๋อ
แต่สับไข่เจ้าของเนี่ย
ครับ
เนี่ยพ่อพ่อทำมันสับไข่เจ้าของสับไข่กินไข่เจ้าของ
อ๋อไข่อัน ครับ อ๋อ
ไปลูกไป
ไปคุณครับ พากันตื่นคนพากันออกไปข้างนอกเนาะ
ตื่นตื่นแมน
บ่บ่บ่ค่อยได้พ้อคนเนาะ
แมน
แต่มันเก็บน้ำมันซุ่มนี่บ่พ่ออันนี้เอื้อนได้ยังนี่ครับนี่
แมน อันนี้ห้างไข่ครับอันนี้ห้างไข่เห็ดห้างให้
อัน ห้างใครเอิ่นว่าห้างใครแต่ว่าจำลองมาจากกัน
แมนเอิ้นห้าง
ฟางบ่ครับพ่อฟางอัดเนาะ
แมนแมนจากว่างอันหาลางคนก็เอาล้อรถ ยางรถยนต์นี่
จังสี่มันดีกว่าอันยังไงพ่อ
มันมันมันสิดีก็พวกยางรถยางหยังไหมครับเวลาเปลี่ยนเวลาหยัง
ครับ
เวลาเปลี่ยนห้างขันนี่เก่าแน่ผมก็เปลี่ยนเนี่ยอันนี้ผมก็สิรื้อเปลี่ยน
อ๋อ
รื้อเปลี่ยน
ครับ
เดือนเดือนหนึ่งเที่ยหนึ่งประมาณโดยประมาณ พวกฟางเนี่ย้
โอ ครับ
พวกฟางนี่
แต่ว่าคันเป็นอันโล่งๆจังซั่นมันก็สิแบบ บ่ค่อยอยากไข่ดีซะมันที่แบบเป็นคอกเป็นมิดชิดจังซี่เนาะ
เนี่ย แล้วมันมันสกปรกน้ำ
อ๋อ
ขันเฮาเสร็จ ขันเฮาเสร็จหลายก็เก็บบ่ได้โดนเด้บัดนี้
ครับ
ขันบ่เสร็จเนี่ยก็มันก็น่าเกลียดเนาะ
อืม อ๋อหมายหมายความว่าอันสกปรกก็คือไข่มันสกปรก
ขัน แม่นสกปรกแล้วมันก็
อ๋อ
บ่เป็นตา
ครับ
บ่เป็นตากิน
อืม จังซี่ไข่ออกมาคือเป็นระเบียบ
แม่น
เรียบงาม
งาม
ครับแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าที่ผมเดาเนาะมันเป็นส่วนตัวดีเนาะพ่อเนาะ
แม่น
อยากมาไข่กะ
ก็มันเป็ดมันเป็นผู้หญิงเนาะ
<laughs> เป็ดแม่
เห็นไหม เป็นผู้หญิงคือว่าล่ะ ไปไปลูกไป ตื่น
นี่ก็สิมา ถังหนึ่งนี่ประมาณเท่าไหร่ครับพ่อ
ครั้งหนึ่งนี่ก็ประมาณ ประมาณสองร้อยกว่า
สองร้อย
สองร้อยกว่าฟองถังหนึ่ง
อ๋อนี่ครับท่านผู้ชมครับแผงไข่ ไข่ที่เก็บมาเนาะครับ
ที่กระดกเด้
พ่อก็สิมาเก็บ
เก็บทุกเศร้าเหรอครับเนี่ย
ทุกเสาร์เล่นมาครับ
เก็บทุกเศร้า
โอ้บักหลายเลยเนี่ยโอ้สิมาหมุนอยู่น้องสิเนาะ
<laughs>
ผมได้เป็นซอกเลยไข่เมื่อตัวขัน
แม่น เฮ็ดทางไว้เพิ่น
ครับ
คันไข่ใหญ่ก็สกปรกมาเนี่ยเฮาก็ทำความสะอาดยาก
ครับ แต่ก็มีรุดคือเก่า
แม่นมีหลุดคือเก่าก็ประมาณจัก สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ล่ะมีหลุดข้างนอก
ครับผม ปกติต้องเก็บเวลาใดครับพ่อ
ยามเช้า ยามเช้านี่ ตีห้ากว่าพ่อเจ็บแล้ว ตีห้ากว่าหกโมงนี่พ่อสิเริ่มเจ็บแล้วออก
อ๋อ ครับ ครับ
ให้มันออกไปกิน อาหารแล้ว
เศร้าๆก็สิ เริ่มออกไปกินข้าวกิน
แม่น
แนวกินกินเฮีย
แม่น
นี่ครับ
ยามมันนั่นไข่หลายๆนี่ยัง เพิ่นกันตัว
เงินทั้งนั้นเนาะพ่อนะ <laughs> เลี้ยงมาโดนมาได้แล้วพ่อ
แม่น เลี้ยงมาห้าหกเดือนเจ็ดเดือนแล้วล่ะ
มีแนวคิดจังใดคือได้มาสนใจการเลี้ยงเป็ด
มาเฮ็ดหัวที่แรกมาเฮ็ดหัวมาบูรณะที่บ่ได้มาเบิ่งที่จักเที่ย
อ๋อที่ที่ดินที่นี่
แม่นแปลงเนี่ยบ่ได้มาเบิ่งจักเที่ยบ้านก็อยู่พุ่นละคือว่ากันพุ่นละ
ครับ
แกนมันวันนี้ก็เลย เฮ็ดหัวแล้วก็โอ้ยเฮาสิหาหยังมาเลี้ยงว่าซั่น ก็เลยมีความคิดเอาเป็ดมาลองเบิ่งบ่ก็เลยเอาเป็ดมาลองเบิ่ง
อ๋อ ลงทุนหลายปานใดครับที่แรก
เป็ดพันหนึ่งเฉพาะเป็ดนี่ก็แสนเก้าเว้ย
อ๋อ
ขาดอยู่หมื่นหนึ่งติ
ครับ
สิพอสองแสน แล้วก็หัวอาหารมันอีกเด้หัวอาหารมันก็เกือบเกือบแสนเด้
โอ้ ครับ
เดือนแรกมันสิบ่ไข่เลยเด้
อ๋อคือเอา
เฮาเอามาเนี่ย
คือเดือนแรกนี่สิบ่สิบ่ได้ไข่เล่นบ่ครับ
เดือน เดือนแรกนี่ก็มื้อแรกก็ได้ทีละหน่วยสองหน่วยขึ้นมาเรื่อยๆทีละเก้าหน่วยสิบหน่วยยี่สิบหน่วยอยู่ประมาณเดือนหนึ่งพุ่นเด้จังค่อยสิไข่
อ๋อ ครับ อ๋อได้ได้บ่เต็ม
แม่น
ได้บ่เต็มที่
อีกประมาณเดือนกว่าๆจังค่อยสิได้เต็ม
ครับ
แล้วก็ไข่ก็หน่วยน้อยช่วงแรกๆอ่ะ
อืม
ไข่
มันก็
ไข่ก็
น่าจะออกแม่สาวเนาะแม่สาวไหม
แม่นมัน แม่น
ครับผม
เป็นเป็ดแม่สาว มันสิหน่วยบ่ค่อยใหญ่ ลองเบิ่งมัน
เรา เราไม่ได้ช่วงไหนฮะนี่พ่อหมายถึงว่าได้เต็มเต็มที่ใช่ไหม
ประมาณสองเดือน
สองเดือน
ประมาณสองเดือนเข้าสองเดือนจังค่อยจังค่อยไข่เต็มที่
ครับ
ก็ขึ้นมาอยู่สามสี่เดือนห้าเดือนหัวก็เริ่มเริ่มลดเพราะว่าเพิ่นพัดขนตอนเนี่ยก็เลยได้ไข่บ่บ่หลายดอกเดี๋ยวนี้พอได้ค่าหัวอาหาร
สำหรับคนที่อยากเลี้ยงสิเนาะเป็น
แม่น คนอยากเลี้ยงก็คันบ่มี
เตรียมเงินไว้ ต่ำๆสามแสนละไป ได้ป่ะพ่อ
ได้แต่เป็ดเด้โล่งบ่ได้เด้
อ๋อถ้าเป็ดกับหัวอาหาร
<laughs> แม่น โรงนอนบ่ได้เด้คันแม่นเหล็กนี่สิบ่หมดอยู่บ่สองแสนนี่
อืม ครับ
โรงมันนี่
ถ้าเขาก็เลือกเอาวัสดุที่เขามีในบ้านแล้วเนาะพ่อเนาะ
แม่น
แต่หลังคาสิเอาไผ่หญ้าที่ไหนบ่ครับพ่อ
ได้แต่มันเปลี่ยนดูเด้แต่ว่า
อ๋อ
ถูไผ่หญ้าบ่ได้แล้วมันเย็นดี
ครับ
คันไผ่หญ้านี่
สำสำหรับคนบ่อยากโอ้สำหรับบ่แพงก็แพงคือเก่าล่ะซุมื้อน่ะไผ่หญ้า
แม่นไผ่หญ้าก็แพง มุ้งก็ยากคือเก่า
ครับ
บัดนี้ค่าแรงก็ซุมื้อนี่เนาะก็รู้ว่าค่าแรงมันก็เออ
อืม
ค่าแรงก็แพง
ครับผม ก็ลงทุนก็ประมาณ สองแสนสามแสนสำหรับเป็ดนะครับเนาะ
ตีไปรถห้าแสน
เบ็ดเสร็จเลยเรียบร้อย
ก็บ่เรียบร้อยบ่ทันมีหัว
<laughs> ครับ
บ่ทันมีหัวหัวรอบนอกกันหมาเด้
บัดนี้มันก็สิมีคำถามนะพ่อเลี้ยงเราไปขายไสบัดนี้เออ
โอ้เลี้ยงเราแม่ค้าห้าลังเทื่อ
เฮ็ด ที่แรกที่แรกนี่ขายจั่งใดบัดนี้
ลงเฟซนี่แล้วลูกลงให้ ขายในเน็ตนี่ล่ะ
ครับ เอาจับใส่
พอลงลงเน็ตผู้นั้น เขาเห็นเขาก็โทรสั่งโทร
ก็ ครับ
มาที่แรกๆอะ ไว้ที่แรกๆบ่ทัน ขายอะ
อืม
ช่วงนี้ก็บ่ทันอยู่ช่วงนี้ก็ยังยังยังผลิตบ่ทันไข่หน่อย
ครับ อันที่พ่อว่าต้องสั่งจองนำพู้นเนาะ
แม่นแม่น
พูดถึงว่าลงทุนแพงนี่ก็ขายก็ขายดีขายง่ายอยู่เดะเนาะพ่อเนาะ
ขายง่ายอยู่ขายง่ายอยู่ดอก
ครับ
บ่ได้ขายนั่นยากมีช่วงปิดเทอมช่วงปิดเทอมนี่มันสิอืดอยู่
ครับ
ไข่เนี่ยขายยากอยู่ แต่ว่านอกจากนั้นก็บ่บ่เป็นหยังนอกจากนั้นก็ หลังเปิดเทอมแล้วมันก็ ปล่อยไปของมันเรื่อย
อืม
หมดแล้วมั้ง เพราะว่าเก็บไป
ไข่ตีเฉลี่ยกะ
ถ้า
โอ้ตั้งซึ่งก็มีอีกบ่เนี่ย
ทั้งเรื่องก็มีตัวมันใครจังซี่มันก็ใคร
อ๋อนี่ครับนี่ครับ
มักใครจังซี่
อ๋อ
ปันหั่งนก ยังได้ขึ้นได้นี่ไหมเงือดไหล
จังหวะ เราขึ้นได้ว่าแม่นจังได้ขุดได้ซะนี่ <laughs> ขุดเฮ็ดหยัง
ฟังเนียนก็มีเด้ ฟังนี่ก็บ่ทันได้เก็บมั้ง
ครับ
เนี่ย
อ๋อ เราสมมุติเก็บได้เจ็ดร้อยเนาะพ่อ เพิ่นขายจั่งใดก็พ่อราคาเรา
ขาย ขายนี่แล้วแต่เบอร์ คันเบอร์ เบอร์หนึ่งก็ไปส่งร้อยสามสิบ
เบอร์หนึ่ง
เบอร์ศูนย์ก็ร้อยสามห้า
ร้อยสามสิบห้าครับร้อยสามสิบร้อยสามสิบห้าถั่วเฉลี่ยก็ขั้นต่ำก็ร้อยสามสิบเนาะ
บานี้ แม่นอยู่ดูประมาณร้อยยี่สิบห้าร้อยสามสิบประมาณนี้ล่ะคันเบอร์สองพ่อก็ส่งเขาแผงหนึ่งสามสิบหน่วยไปถึงนั่นแหละสี่บาทกว่า
อ๋อ ถั่วเฉลี่ยมื้อหนึ่งนี่ประมาณจักบาทพอกับการเก็บไข่ไข่นี่
สามพันสามพันสองสามพันสามอยู่ประมาณนี้แหละตอนนี้
อ๋อ ครับ
ตอนแรกมันก็ได้ประมาณสี่พันกว่า
ครับ
สี่พันอยู่ ช่วงนี้มันผัดขนเนี่ย พัดมันมาเบิ่งคนเลยดิ
อืม ผ้าเห็ดดังน้อติ
เอ้ย
อ่ะงานเข้ามาแล้วครับท่านผู้ชม
เอาไปไปไปเข้ามาบ่ได้เข้ามาเราขี่ใส่เราก็สกปรกครับ
อืม
บ่แห้งคันคันปล่อยเข้ามา
ต้องปิดไว้บ่ครับ
ปิดไว้ถ้าคันมีเขามานอนเราก็ขี่ขี่ใส่เราก็สกปรก บ่บ่แห้ง
แสดงว่าขั้น ยามเว้นนี่ก็บ่ให้เขาเลย
บ่ให้เข้าเลย
เราพวกกันขี่หรือว่ามูลสัตว์มันเห็นเอาไปขายได้บ่พ่อ
ขายเลยเขามาถามซื้ออยู่แต่ว่าพ่อว่าขายพ่อไปใส่ไผ่ต่อผลป้าไผ่พ่อพ่อปลูกไผ่บงหวาน
อ๋อ
บงหวานเพชรน้ำเพิงนะ
ครับ
อันหนังบ่หลายดอกประมาณสองร้อยกว่าต้นนี่ละ
อืม
เขาไปใส่ตัวนั้นละ
มือหนึ่งกับสามพันเกือบสี่พันแล้วแต่มือเนาะแล้วแต่เบอร์น้ำ
เดี๋ยวแต่เบอร์เดี๋ยวนี้ประมาณสามพันสามสามพันสี่นี่ละ
ครับ
แต่ว่าช่วงไผ่มันขึ้น เดี๋ยวนี้ได้ค่าหัวอาหารหันละไปเหลือก็นิดน้อย เหลือก็บ่ขาย ก็ได้ มีงานเฮ็ดผู้เฒ่าเนาะ
ครับผม
<laughs> งานผู้เฒ่าคือว่าล่ะ ไป
ส่วนค่ากันยางเขามาเหรอ
ไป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  ไป
เราไข่ยังสิเหรอครับพ่อไข่เดี๋ยวมันแตกสิเหรอ
แตกมันแตกกับขายอันขายไข่แตกให้เขาเจ้าตัวไข่เป็นไข่บุ๋ม
อ๋อ
เป็นเป็นไข่บุ๋มเขาเจ้าก็ มารับ
ครับ
ไปไปขาย หาเทียเขาเจ้าไปเฮ็ดอาหาร ไปเฮ็ดอาหารตามสั่งเขาเจ้าก็มาเอา
ครับ เรือคัน
แล้วก็
หน่อยๆเขาก็เฮ็ดกินเองเขา
แมนบ่บ่บ่ค่อยหน่อยหรอก มือละแผงกว่าน่ะ
เอาไข่แตกเนี่ยวะครับ
<laughs> เกือบเกือบแผงแล้วไป
อ๋อ
มื้อนี้ไข่ ใส่รู้สึกว่าไข่ขึ้นแล้วมื้อนี้เพราะว่ามันสิ
หลายเนาะพ่อเนาะ
แม่นมันจะได้สี่ถัง
แต่เมื่อเช้าพ่อก็เก็บไปแล้วเนาะรอบนึง
เอาไปแล้วสามเด้อเอาออกไปทั้งตัว
ครับ วันนี้พ่อก็สิเอาไปคัดแยก
แพ็ค แมนเอาไปแยก
นะข้างหน้าบ้านเนาะ
แน่
ฮะไปครับ
ไปหน้าบ้านไปแยก
อันนี้หลังจากที่เอามาจากคอกนะครับพ่อก็สิเอามา
มาจากคอกมา
มาเสร็จทำความสะอาด
ทำความสะอาด
มื้อนี้จักถังพ่อมื้อนี้
มื้อนี้สี่ถังกว่า
สี่ถัง
แปดร้อยกว่านี่ละ
ครับโอ้ ได้หลายโยพ่อพ่อมื้อนี้ หลายขึ้นหน่อย
ว่าเป็นหลายก็บ่ว่านจังหน่อยแม่นบ่ <laughs> แต่ว่าต้องใส่แพ็คลองเบิ่ง
เขามียัดใส่เนี่ยพ่อ
มีสี่เด้
สี่ขนาดสี่ไซส์
เบอร์สอง
อันนี้เบอร์สอง
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
ศูนย์ ใหญ่จัมโบ้
อืม
แล้วมันสิมี มีอีกไส้หนึ่งเบอร์สามเบอร์สามนี่มันสิหน่อยก็เลยบ่ใส่แผง
พวกคละเถอะ ครับแบ่งแบ่งจังไดครับพ่อเบอร์นี่แบ่งจังได
ถ้าเบอร์ศูนย์นี่ก็เจ็ดสิบ พอเดี๋ยวเจ็ดสิบเอ็ดขึ้น
ครับ
ฮอดเจ็ดสิบห้ากรัม
เจ็ดสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบห้านะครับกับสีนี้
แม่นปกติเขาเอาเจ็ดสิบเด้แต่พอเอาเจ็ดสิบเอ็ดให้มันใหญ่ขึ้น
อ๋อ ครับกับสีใส่ตะเกียงเออมันตาสัง
แม่นใส่ตาสัง
อ๋อ
ใส่ตาสัง
ใส่ตาสังแบบนี้
สมมติว่าตัวนี้
ต้องสั่งถุงไว้แล้วต่อกัน
แม่น ตัวนี้เจ็ดสิบ
อ๋อ
ตัวนี้เจ็ดสิบแปด
ครับ
เจ็ดสิบแปดนี่เป็นเบอร์ใหญ่ ก็คือเบอร์นี้
อืม เลยศูนย์ไปอีก
แม่นเลยไปอีก
ครับ เอาเช็คตัว
อันนี้จัมโบ้เหรอแปดสิบแปดสิบห้าป่ะเนี่ย
ปาดหลุนไงเลยบ่เนี่ย
แอนรุ่นใหญ่ใหญ่
พวกมันไข่มันนี่น้อยไงเนาะ
แปดสิบห้าคือจัมโบ้ตัวนี้
ครับ
<laughs>
อันนี้ขายอย่างไรครับหนาฟาร์ม
อันนี้ขายร้อยห้าสิบครับหน้าฟาร์ม
จัมโบ้คือ ศูนย์จุดแปด ขึ้น
แมน
ครับอันนี้แหละครับพ่อ
แปดสิบขึ้นตัวนี้แปดสิบขึ้น
อ๋อ ศูนย์จุด
ศูนย์จุดแปดขึ้น
ศูนย์จุดแปด กรัมหรือว่าแปดสิบกรัม
แมน แมนแปดสิบกรัมขึ้น
นะครับผม
อันนี้กะร้อยสี่สิบห้า
ร้อยสี่สิบห้าลดลงมาห้าบาท
แมนอันนี้ร้อยสามห้า
อืมนี่เบอร์ศูนย์ร้อยสามสิบห้าบาท
อันนี้ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบเบอร์หนึ่งครับผม
ทรงเขาเจ้า อันนั้นทรงร้อยยี่สิบห้า
โอ้ ขันตั้มเนี่ยพอจะงันนั่นล่ะเบอร์สามอ่ะ
อันอันอันนั้นร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งร้อยบาท
ร้อยหนึ่งเก้าสิบบาทกันได้หลายมันต้องบ่พ่อแผงจักเสีย
อ๋อ ครับ
<laughs>
แต่ส่วนใหญ่ของเขาสิเป็นรุ่นใดพอที่เขาเลี้ยง
ส่วนใหญ่ที่เป็นเบอร์หนึ่งกับเบอร์ศูนย์แต่ว่ามันไข่น้อยๆนี่มันพัดขนอีกจักน้อยก็หน่วยใหญ่หลายพอมันขนเต็มมันก็สิหน่วยใหญ่หลายเด้
ครับ ครับ อืม
หน่วยใหญ่มันสิหลาย
ก็จะไปใส่จัมโบ้ขึ้นด้วยวะเนี่ย
หน่วยน้อยมัน อันนี้แทบจะบ่มีเลยล่ะนี่
ครับ
เบอร์สองนี่สิบ่สิน้อยมันเนาะ
ครับ
หนึ่งบ่กี่แผง
เอาขึ้นมากกับสิมาแม่กับสิ
เสร็จทำความสะอาดอยู่นี่เราผู้เฒ่า
เซตเนาะเซตอย่างดีพอละที่เนาะก่อนที่ส่งเพิ่น
ผู้เฒ่า แม่นคันเช็ดหลายกับเปียกเปียกหลายก็อยู่บ่ได้โดน
อืม
อันตัวใดบ่พอเช็ดก็บ่ต้องไปเช็ดนะ
ครับ
บ่บ่บ่ต้อง
เซตแห้งบ่ครับพ่อคือเซตเปียกเนี่ย
เช็ดมันหมาดๆนะ
ดีป่ะพ่อบัดนี้เฮ็ดเป็ดมา
สรุปแล้วก็พอได้ใช้
ใส่สำหรับ
มันบ่ทันได้รู้จักว่าทุนว่ากำไรดอกตอนนี้มันหัวก็เริ่มเนาะ
ครับ
มันหัวก็เริ่ม
แต่พ่อเฮ็ดเหรียญอยู่เนาะ
ก็พอเฮ็ดอยู่ดีกว่าบ่มีแนวเฮ็ด <laughs>
<laughs> ครับ อ่าสุดท้ายพ่อติดต่อได้ช่องทางใดครับอยากมาซื้อไข่พ่อหรือว่าอยาก
โอ้ โอ้ก็
สั่งจองจังซี่
อ่าสั่งจองกับหมายเลขโทรศัพท์นะครับศูนย์แปดเก้า
ครับ
เก้าสี่หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับเปิด
ติดต่อพ่อ
สุรศักดิ์ครับ
สุรศักดิ์นะครับเนาะฟาร์มอยู่บ้านไหนพ่อ
ครับ อยู่บ้านโป่งเอียด
ครับ
ตำบลขัวเรื่องอำเภอชุมแพสิ
ชุมแพ
<laughs> จังหวัดขอนแก่น
อ่าครับ
<laughs> เขาเขาเอิ้นชุมแพได้ทั้ง
สำหรับท่านผู้ชมที่อยากได้นะครับก็ลองติดต่อพ่อเขามาเบิ่งนะครับตามรายละเอียดที่พ่อแจ้งนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อสุรศักดิ์ด้วยครับเด้อครับคุณแม่นะครับเนาะ
ครับ ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ